รอไม่ได้แล้ว จะออกไปหาอะไรกินแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ กางร่มนะคะ ใช้ร่มค่ะ ออกมาจากห้องแล้วจ้ะ เดินไปหาซื้อข้าวกินก่อน ไม่ได้เอาขากล้องมา ไม่ได้เอาไมค์มาด้วย ลืม แต่จะกลับเข้าห้องก็ต้องเรียกเพื่อน เรียกเพื่อนให้เข้ามาเปิดประตูให้ เพราะว่ามันเป็นล็อก ดูค่ะ ฝนตก ดูน้ำ จะไปหากินข้าวแล้วจ้า ออกมาจากห้องพักแล้ว ไปคนเดียว เพื่อนยังนอนอยู่เลยจ้ะ ก็จะอยู่ในห้องตัวเองก็นอนไม่หลับ เกรงใจเพื่อน ก็เลยต้องออกมาเดิน หาซื้ออะไรกิน มาพัทยาครั้งที่สองนะจ๊ะ ฝนตกจ้า กางร่มเลยจ้ะ เอามาจากโรงแรมนะคะ รีเซพชันในโรงแรมบอกว่า มาในซอยนี้ ซอย 13 หรือเปล่า มันจะมีกับข้าวเยอะ อยู่ข้างๆ โรงพยาบาล จะมีอาหารเยอะอยู่ ก็เลยเดินมาดูซอยนี้ยังไม่เคยมาเลยค่ะ ดูยามกับพนักงานโรงแรมนะคะ เขากวาดทำความสะอาดน้ำฝนออกจากถนนเพื่อให้ลูกค้าได้เดินแบบปลอดภัยเนาะ เวลารถเหยียบน้ำมันก็จะไม่ได้น้ำกระเด็นใส่ลูกค้า ให้คนเดินผ่านทาง ตรงนี้ทะลุไหมคะ ซอยตรงนี้ เขาไม่พูด เขาไม่ตอบเราเลย เราก็ไปเรื่อยๆ เนี่ยกระจกเลยค่ะ นี่เงาในกระจกนะคะ อุ้ย ผ่านพ้นไปแล้วถอย นี่คุณยายกางร่มนะคะ จะไปหาซื้ออะไรกินค่ะ นอนไม่ไหว นอนไม่หลับจ้ะ โทษนะคะ ซอยตรงนี้ทะลุไหมคะ เอ้า ไปแค่โรงแรม อ๋อ ขอบคุณค่ะ <laughs> เดินผิดซอย เขาบอกว่าไปอีกซอย แสดงว่าอันนี้เป็นถนนส่วนบุคคลนะคะ ถนนของโรงแรม ไปอีกซอย นี่แหละค่ะ กำลังปรับปรุงถนนหนทางก็จะลำบากหน่อย ฝนก็ดันมาตก วันนี้วันที่จะได้อยู่เที่ยวเป็นวันสุดท้ายแล้ว แต่ว่ามาเจอฝนก็ออกไปไหนลำบากค่ะ รถป๊อกๆ ค่ะ มาขายกับข้าวขายเครื่องดื่มนะคะ ไง บ้านเราอยู่ซอย 12 ที่เราพัก อันนี้ซอย 13 ค่ะ แม่บ้านโรงแรมบอกว่ามาซอยนี้จะมี แล้วก็เดินทะลุซอยนี้ไป มันจะมีร้านขายกับข้าวเยอะแยะเลย กางร่มฝนแรงเลยค่ะ กับข้าวเยอะมากว่างั้น ในซอยนี้อยู่ข้างๆ แถวๆ โรงพยาบาล เราต้องดูว่าตรงไหนคือโรงพยาบาลนะคะ ว่าอันนี้เป็นตึกสูงมาก เนี่ย เป็นโรงแรม นี่แหละค่ะ เมืองที่ผู้คนชอบมาท่องเที่ยวนะคะ พัทยากลาง เนี่ย ก็เริ่มมีเห็นรถเข็นกาแฟโบราณ เดินข้างหลังฝรั่งดีกว่า อย่าพูดดังไป เราแค่เดิน เดินไปทางใครทางมัน เนี่ย แถวเนี้ยกลางคืนเป็นผับนะคะนี่ คนจะเยอะมาก แถวนี้เป็นผับทั้งหมดเลยค่ะ กลางคืน ครึกครื้นมาก แต่ตอนนี้เป็นตอนเช้า เขาจะนอนกันนะคะ เพราะว่าเขาจะทำงานกลางคืนกัน ตอนกลางวันอย่างนี้เขาก็จะยังนอนอยู่จ้ะ ตรงไหนโรงพยาบาลคะ
เดินตรงไปตรงนู้นเลยค่ะ
โอ้ แสดงว่าไกลอยู่
ไม่ค่อยไกล อ๋อ เดินไปตรงนี้มันจะเลี้ยวเข้าไปหน่อยเดียว
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คุณยายเพิ่งมาครั้งแรก ต้องพยายามอย่าเดินแตกแถว อย่าเดินผิดซอย มันจะกลับออกไปไม่ถูก <laughs> ต้องมาเส้นตรงจ้า ต้องไปเส้นตรงนะจ๊ะ เลี้ยววอกแวกไม่ได้ จะหลงทางกลับห้องจ้า เพิ่งมาครั้งแรกแล้วก็มาเดินคนเดียว เพื่อนเขานอน <coughs> มาเดินหาของกินจ้ะ หิว แต่ฝนก็ตก น้ำก็ยังไม่อาบหรอกค่ะ กลับไปกินข้าวเสร็จก็จะอาบน้ำ ถ้าจะกินข้าวในเซเว่น เซเว่นมีเยอะมาก ห่างกันสองสามก้าว 10 ก้าวก็มีแล้วค่ะ เซเว่นอยู่ที่นี่ เพราะมันเป็นเมืองแหล่งท่องเที่ยวเนาะ ก็จะเยอะ แต่ว่าคุณยายอยากไปกินอาหารแบบบ้านๆ จะไปเดินดูว่ามีอะไรที่อร่อย ทางเลี้ยวแล้วค่ะ ก็จะมองก่อนว่าทางไหนคือโรงพยาบาลที่รีเซพชันที่โรงแรมบอกว่า ตรงโค้งไปอีกนิดนึงก็จะเป็นโรงพยาบาล โอ้ นู่น เห็นรถเข็นเยอะแยะเลยค่ะ ไปเดินกันเลย นู่นเห็นแล้วค่ะ ที่มีร่มกางเยอะๆ นั่นแหละค่ะ คือรถเข็นขายอาหารค่ะ อันนี้น่าจะเป็นซอยบัวขาว ซอยบัวขาวนี้เราจะเดินแต่ฝั่งทางนู้นนะคะ ไม่เคยมาเดินทางนี้เลย อันนี้ครั้งแรกค่ะ ที่มาถึง เพราะว่ารีเซพชันในโรงแรมบอกว่ามาซอยนี้อาหารจะเยอะจริงๆ ด้วยค่ะ อาหารเยอะจริงๆ นู่น โอ้ หลายอีหลี เราต้องดูรถด้วย รถเยอะ กับข้าวเยอะแยะเลย ค่ะ ขอเดินดูก่อนนะคะ กับข้าวเยอะมาก มีรถขายน้ำ ไปเดินไปเรื่อยๆ ค่ะ ไปหาร้าน เขาเรียกร้านรถเข็นเนาะค่ะ ร้านรถเข็นขายกับข้าว อันนี้คือก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น ผลไม้ นี่อะไร เมี่ยง ปอเปี๊ยะทอด ผัดหมี่ ต้มจืด อันนี้กับข้าวถุง กับข้าวถุง ขายถุงยังไงคะ
ถุงละ 30 บาทจ้ะ
อ๋อ
ครับ ข้าวกล่อง
อ๋อ เป็นกล่อง 40 บาท
ครับ ข้าวกล่อง 40 บาท โอ้ ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ ข้าวกะเพราหมู โอ้
กะเพรา
เนี่ย
มันในไก่หมดแล้ว เหลือชุดน้ำพริก
แบบนี้ 40 ทั้งหมดเลยเหรอคะ
40 บาททั้งหมดเลยครับ
อ๋อ ค่ะ แต่ขอเดินดูก่อนนะคะ
ครับ
ข้าวโพดขายยังไงคะเนี่ย
30 บาทครับ
ถ้วยยังไงคะ
10 บาทจ้ะ เลือกดูได้เลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ อันนี้ก็ 10 เหรอคะ
ค่ะข้าวต้ม
โอ้
ขนมต้ม ข้าวต้มมัด ขนมมัน ขนมชั้น ขนมตาล ตะโก้เผือกเปียกปูนกะทิ
อ๋อ ค่ะ
วุ้นใบเตย วุ้นอัญชัน
น่ากินมาก ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอเดินไปดูทางโน้นก่อน เดี๋ยวกลับมาค่ะ อันนี้ขนมจีน ตีนไก่ โอ้ น่ากินมาก น้ำยาป่า ลูกชิ้นลอยเลย ชุดละ 50 บาท เนี่ย เขาติดป้ายไว้เลย 50 บาท คุณยายเคยกินอร่อยมากค่ะ เยอะแยะเลย โอ้ รถพุ่มพวงก็มี มีทุกอย่างเลยในรถพุ่มพวง เนี่ย ผักสดผลไม้ พริกขั่ว ข้าวคั่ว
นี่มันมันอะไรวะ
เยอะมาก กับข้าวฝั่งนี้เยอะจริงๆ ผลไม้ ผลไม้รถเข็น